สวัสดีค่ะครูโอค่ะ วันนี้พามาสร้างแบบตัดเย็บกางเกงเอวยางยืดนะคะ เป็นกางเกงขาสั้นสามารถใส่นอนใส่อยู่บ้านได้ง่ายๆเลยนะคะ ใช้ผ้าแค่หนึ่งเมตรเท่านั้นเลย มีวิธีการสร้างแบบแล้วก็ตัดเย็บที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ มาเริ่มสร้างแบบกางเกงเอวยางยืดกันนะคะ โดยรอบเอวของครูนะคะจะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ หรือ สามสิบสอง นิ้ว แล้วก็รอบสะโพกนะคะ จะเป็นรอบสะโพกล่างนะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก เซนติเมตรนะคะ หรือ สี่สิบสอง นิ้ว ยาวนะคะ ยาวกางเกงเนี่ยจะใช้ สี่สิบสอง เซนติเมตรนะ จะเป็นกางเกงสั้นนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าแค่ หนึ่ง เมตรเท่านั้นนะคะ หรือจะเป็น อ่า ถ้าเกิดวัดเป็นนิ้วนะคะ ก็จะเป็น สิบหก นิ้วครึ่งนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ขนาดของบุคคลได้เลยนะคะ ของครูเนี่ยจะอยู่ก้ำกึ่งระหว่างไซส์ L ไปที่ เอ็กซ์ แอล นะคะ อ่ะ เราจะพับกระดาษปุ๊บนะคะ เกือบเกินครึ่งนิดนึงนะ เพราะว่าตัว รอบเอวครูจะแบบรอบสะโพกจะใหญ่นิดนึงนะคะ พับคร่าวๆไปก่อนนะคะ เกินครึ่งของกระดาษบูฟนะ แล้วเราก็จะวัดจากด้านบนนะคะ หนึ่งไม้บรรทัดนะคะ อาจจะเป็น ห้า เซนก็ได้นะ กำหนดเส้นนี้นะคะ จะเป็นเส้นเอวนะ วัดจากกระดาษด้านขวามือเนี่ยไปประมาณ สิบ เซนนะ อันในเส้นด้านบนแล้วนะคะ แล้วก็เส้นด้านขวามือแล้ว เดี๋ยวเรามาหากล่องของกางเกงกันนะคะ โดยเราจะใช้รอบสะโพกล่างนะ เอารอบสะโพกล่างนะคะ มาหารสองนะคะ เท่ากับ ห้าสิบสาม เซนติเมตร แล้วก็เอามาบวกเผื่อหลวม สิบ เซนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเผื่อหลวมนะ เพราะว่าเวลาที่เราวัดนะคะ เราจะวัดพอดีใช่ไหมคะ เราจะมาหารสองแล้วก็บวกเผื่อหลวมสิบเนี่ย ถ้ารวมรอบตัวแล้วเนี่ย เราจะบวกหลวมทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ เซนนะคะ แต่เรานี้เราหารสองแล้วนะ ก็จะได้เท่ากับ อ่า หกสิบสาม นะ เราจะใช้ หกสิบสาม นะคะ วัดออกจากเส้นขวามือไป หกสิบสาม เซนติเมตรนะ อ่า นี่ก็จะได้กล่องกางเกงนะ แล้วก็วัดความยาวของกางเกงนะคะ ความยาวของกางเกงจะใช้อยู่ที่ สี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ จะเป็นความยาวที่ใช้ผ้า หนึ่ง เมตรนะคะ แต่ถ้าเกิดนักเรียนมีผ้า ที่แบบประมาณ สอง เมตรอะไรเงี้ย ก็ทำเป็นกางเกงขายาวได้เลยนะคะ ขายาวก็ตามความต้องการของเราได้เลยนะ อันนี้ก็จะใช้ผ้าแค่เมตรหนึ่งนะคะ ความยาวกางเกงนะคะ อ่ะ ทีนี้เราได้กล่องสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาหาเส้นสะโพกล่างกัน เส้นสะโพกล่างครูจะวัดจากเส้นเอวลงมา ยี่สิบ เซนนะคะ แล้วก็วัดเป้าลึกนะคะ โดยเราจะเอารอบสะโพกนะคะ แล้วก็หารสามนะ จะเท่ากับ สามสิบห้า นะคะ เป้า ลึก สามสิบห้า สมนะ อ่ะ ทีนี้วัดลงมาจากเส้นเอวนะคะ สามสิบห้า สม กางเกงของครูค่อนข้างตัวใหญ่นิดนึงนะคะ อ่ะ ขีดเกยออกไปเลยนะคะ เราจะแบ่งครึ่งกล่องนี้นะคะ สามสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็จะกำหนดฝั่งนี้นะคะ ฝั่งขวามือของครูเนี่ย จะเป็นฝั่งแผ่นหน้านะ ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นฝั่งแผ่นหลังนะคะ หน้า หลัง อ่ะ ทีนี้นะคะ เรามาหาเป้ายื่นกัน เป้ายื่นเนี่ย ด้านหน้าของครูจะใช้ เจ็ด เซนนะคะ เจ็ด เซน แล้วก็เป้ายื่นด้านหลังนะคะ จะใช้ สิบ เซน สิบ เซนนะคะ เราได้เป้ายื่นแผ่นหน้าแล้วนะคะ แล้วก็เป้ายื่นแผ่นหลัง แล้วทีนี้เราจะมาโค้งกันค่ะ เราโค้งเลยนะคะ โค้งเป็นเป้าเลย อันนี้ก็เป็นแผ่นหน้านะ ฝั่งนี้นะคะ จะเป้ายื่นยาว ยาวหน่อยก็จะเป็นแผ่นหลังนะคะ อ่า อันนี้ กางเกงของเรานะคะ ก็ จะเป็นกางเกงที่ไม่มีตะเข็บข้างนะ เราจะใช้เส้นนี้เป็นตะเข็บข้างเลยนะคะ เสร็จแล้วสำหรับการสร้างแพทเทิร์นกางเกงเอวยางยืดนะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ ครูจะพาทุกคน มากำหนดการเผื่อเย็บ เราจะเผื่อเย็บในตัวเลย เราจะไม่กดรอยนะคะ ครูจะใช้เมจิกสีแดงนะคะ ในการกำหนดการเผื่อเย็บนะ เผื่อเย็บตะเข็บทั่วไปนะคะ ครูก็จะใช้หนึ่งเซนนะคะ หนึ่งเซนหรือเท่ากับกล่องอันนี้ของมันมาสเกลเลยนะคะ หนึ่งเซน แล้วก็ อันนี้ก็หนึ่งเซน เราจะเผื่อเย็บในตัวเลยนะคะ เผื่อเย็บหนึ่งเซน เป้ายื่นของเราก็จะโค้งๆนะคะ อันนี้เป้ายื่นแผ่นหน้า แล้วก็อันนี้ เป้ายื่นแผ่นหลังนะคะ ก็หนึ่งเซนเหมือนกัน แล้วก็ยางยืดนะคะ ยางยืดที่ครูจะใช้เป็นยางยืดหนึ่งนิ้วนะ แล้วเราก็จะเผื่อเย็บเข้าไปครึ่งนิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเผื่อเย็บทั้งหมด นิ้วครึ่งนะคะ นิ้วครึ่งครูก็จะใช้ไม้บรรทัดสเกลเลยในการ กำหนดนะคะ เผื่อเย็บไปนิ้วครึ่งนะ ถ้านักเรียนใช้ ยางยืดแบบ นิ้วครึ่ง เราก็เผื่อไปเป็นสองนิ้วก็ได้นะคะ อ่ะอันนี้เผื่อเย็บขอบเอวกางเกงยังอ่ะเอวยังยืดนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ชายกางเกงเราจะเผื่อเย็บประมาณสี่เซนนะคะ สี่เซน พับเย็บไปเลยนะคะ อันนี้ อ่ะ เผื่อเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เผื่อเย็บเส้นสีแดงนะ ทีนี้เรามาตัดแพทเทิร์นกันค่ะ ตัดแพทเทิร์นตามแนวที่เราเผื่อเย็บเส้นสีแดงได้เลยนะคะ ตัดแพทเทิร์นเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาเช็คกันว่า เส้นที่เราโค้งเป้าเนี่ยเขา smooth พอดีไหมนะคะ ประมาณนี้นะคะ เส้นเขาก็จะไม่หักอะไรอย่างเงี้ย เราก็ตรวจสอบ recheck ได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้เราไปวางผ้ากันเลยค่ะ ผ้าที่ครูใช้นะคะ ก็จะเป็นผ้า cotton ญี่ปุ่นนะคะ ครูซื้อมาหนึ่งเมตรนะ แต่เขาก็จะตัดเบี้ยวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทบริมผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็วางเป็นแนวตามยาวของกางเกงได้เลยนะ อ่า ทีนี้ เราก็วางผ้าได้เลยนะคะ เพราะว่าด้านนี้เขาจะเหลือแค่นี้เองนะ ด้านล่างนะคะ เราจะใช้ให้เขาอะตามเกณฑ์แบบนี้เลยนะคะ เป็นเกณฑ์ตามยาวของผ้านะคะ แล้วก็กัดเข็มหมุดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดพอดีกับแพทเทิร์นของเราเลยนะคะ กัดเข็มหมุดเสร็จแล้วนะคะ เรามาทำการตัดกันเลย ตัดผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมยางยืดกัน ยางยืดที่ครูจะใช้นะคะ ก็จะเป็นยางยืดหนึ่งนิ้วนะคะ ประมาณนี้หนึ่งนิ้วนะ แล้วมาดูนะคะ รอบเอวของเราอ่ะ แปดสิบเอ็ดเซนติเมตรใช่ไหมคะ เราจะเอารอบเอวของเรานะคะ แปดสิบเอ็ดเซนติเมตรเนี่ย ลบหกเซนนะคะ ลบหกเซนเนี่ย ก็จะได้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตร เราจะตัดยางยืด เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ให้เราเอารอบเอวนะคะ หลักเป็นเซนติเมตรนะ รอบเอวเป็นเซนติเมตร แล้วก็ลบหกนะคะ ลบหกเซนติเมตร เราก็จะได้ เจ็ดสิบห้าซมนะ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ก็จะเป็นรอบรอบเอวของเรานะ ถ้าเกิดใครอยากได้รัดมากรัดน้อยนะคะ หรือบางทีเนี่ยยางยืดเขาย้วยมาก เราก็อาจจะตัดให้สั้นกว่านี้ก็ได้นะ แล้วก็ทบแบบนี้นะคะ เอวยางยืดของเราก็จะได้ประมาณนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องเตรียมก็คือป้ายนะ ป้ายเนี่ยถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้ริบบิ้นก็ได้นะคะ ป้ายอันนี้ครูก็จะเอาไว้ติดด้านหลังนะ เวลาเราสวมใส่อะ เราก็จะได้รู้ว่าอันไหนด้านหลัง อันไหนด้านหน้านะคะ อ่ะ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ จากพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเย็บกันได้เลยค่ะ มาเริ่มเย็บกันนะคะ เราก็จะคลี่ผ้าที่เราตัดนะ ผ้าที่เราตัดก็จะมีสองชิ้นใช่ไหม เราก็จะเย็บทีละชิ้นก่อนนะคะ เราจะประกบถูกชนถูกนะคะ แล้วก็เย็บด้านนอกนะ แบบนี้นะคะ อ่ะ เย็บหนึ่งเซนนะคะ ตามที่เราได้เผื่อเย็บ เย็บทีละชิ้นนะคะ เราจะเย็บทั้งหมดสองชิ้นนะ อ่า เย็บหนึ่งเซนนะคะ อันนี้ก็เย็บได้แล้วหนึ่งชิ้น แล้วก็เย็บอีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ ด้านถูกชนด้านถูก เราเย็บขาในเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปโค้งกัน โค้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นการโค้งคู่นะ สองชิ้นนะคะ แบบนี้ พอเราโค้งแล้วนะคะ เราก็พลิกด้านหนึ่งออกมานะคะ เอาชิ้นหนึ่งพลิกออกมาด้านนอกนะ เราก็จะไปประกบขาอีกข้างหนึ่งนะคะ โดยให้ขาในที่เราเย็บเมื่อสักครู่นะคะ ประกบเข้าหากัน แบบนี้นะคะ เมื่อเราประกบด้านถูกกับด้านถูกเข้าหากันนะ เราก็จะเย็บเป้าโค้งแบบนี้เลยนะคะ เป้าโค้งที่คู่กันไว้แบบนี้นะคะ เย็บหนึ่งเซนเหมือนเดิมนะ อ่ะเราเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีเนี้ยเราก็จะไปโค้งเป้านะคะโค้งนะคะ เราก็ไปโค้งคู่แบบนี้เลยนะ ทีนี้เดี๋ยวครูขอติด ป้ายนะคะ ติดป้ายเพื่อให้รู้ว่าอันไหนด้านหน้าอันไหนด้านหลังนะ จะอยู่ที่ตะเข็บเป้ายาวนะคะ ก็คือตะเข็บเป้าหลังนั่นเองนะ ลงมาประมาณสักสิบเซนก็ได้นะคะ ติดป้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเย็บชายกางเกงกัน กางออกนะ กางออกก็จะได้กางเกงที่เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ อันนี้เย็บง่ายมากเลย ใกล้เสร็จแล้วนะคะ อ่ะครึ่งทางแล้ว ทีนี้เราจะมากำหนดตำแหน่งที่เราจะต้องพับชายกางเกงกันนะคะ ตอนแรกเนี่ยครูเผื่อไปสี่เซนใช่ไหมคะ แต่ครูจะพับสองทบ เพราะฉะนั้นเนี่ยทบแรกนะคะ ครูจะพับเข้าไปประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะ หนึ่งเซนครึ่ง แล้วก็วัดจากริมนะคะ วัดไปสี่เซน ก็ติ๊กเป็นตำแหน่งไว้ก็พอนะคะ เวลาเราเย็บเนี่ย เราก็ จะได้รู้ว่าเราจะต้องเย็บตรงไหนนะ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ อ่าติ๊กเรียบร้อยแล้วเราก็เย็บชายกางเกงกันค่ะ อ่าเย็บชายเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปติดยางยืดกันค่ะ มาถึงขั้นตอนการติดขอบเอวยางยืดแล้วนะคะ ขอบเอวยางยืดที่เราตัดไว้นะคะ ก็คือรอบเอว ลบหกเซนติเมตรนะคะ รอบเอวเป็น อ่าเป็นหลักเซนติเมตรนะ แล้วก็เอามาลบหกเซนติเมตรนะคะ รอบเอวของเรานะคะ ก็จะพอดีกับผู้สวมใส่นะ อยากยืดมากยืดน้อยก็ได้นะคะ ตามใจเลย อันดับแรกนะคะ เราจะเย็บเป็นวงของ ยางยืดก่อนนะ เราก็จะทบแบบนี้เลยนะคะ เกยไปประมาณสอง สองเซนก็ได้นะ เราก็จะเย็บเป็นกากบาทนะคะ อ่า เย็บยางยืดเป็นวงแล้วแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาติ๊กตำแหน่งการติดขอบเอวกันนะคะ ขอบเอวยางยืดเนี่ยที่เราเผื่อไว้ก็คือ นิ้วครึ่งใช่ไหม เพราะว่าอันนี้นิ้วหนึ่งยางยืดเนี่ยนิ้วหนึ่งนะคะ เราก็จะวัดที่อ่าเส้นแรกก็คือ ครึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็เส้นต่อไปก็คือหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็กะเป็นระยะไปเรื่อยๆนะ ครึ่งนิ้วแล้วก็ หนึ่งนิ้วนะคะ เมื่อเราติ๊กตำแหน่งที่เราจะติดขอบเอวแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเย็บยางยืดติดกับ กางเกงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพื่อ ความรวดเร็ว ทบแรกนะคะก็คือครึ่งนิ้วนะคะ ทบที่สองก็คือ หนึ่งนิ้วตามที่ เราได้ ทำการเผื่อไปนะคะ เวลาเราเย็บนะคะ เราจะไม่เย็บให้ติดกับ ตีนผีนะ อพอถึงตำแหน่งนี้แล้วนะคะ พอเริ่มจะหมด ยางยืดแล้วนะ เราก็จะ รูดนะคะ รูดแบบนี้ รูดให้เขาเข้าไปข้างใน ค่อยๆรูดไปนะคะ เราจะเย็บฟิตพอดีกับยางยืดเลยนะ ยางยืดเวลาเราซักเราไม่ต้องพลิกไปพลิกมานะคะ แล้วก็ขั้นตอนนี้ก็จะไม่ต้องเย็บล็อกยางยืดด้วยนะคะ แต่ข้อควรระวังนะคะ เวลาเราเย็บไม่ให้เข็มจักรนะคะ เหยียบกับยางยืดนะ เย็บวนแล้วก็ย้ำนะคะ
มีหมดแล้วได้ไหม
เดี๋ยวแม่พาไปซื้อ อ่ะ
ต้องไปซื้อด้วย
อ่ะทีนี้นะคะ พอเรา เย็บเรียบร้อยแล้วเราก็รูดรูดให้เขามีความย่นเท่ากันนะ มีตัวป่วน อ่า แบบนี้เลยนะคะ เนี่ย เห็นไหม ยางยืดของเราก็จะฟิตพอดีกับที่เราเย็บเลยนะคะ แล้วเวลาเขาเข้าเครื่องซักเนี่ย เขาก็จะไม่พลิกไปพลิกมานะคะ เราก็ไม่ต้อง เย็บล็อกก็ได้นะ แบบนี้นะคะ อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังเวลาเราใส่เราก็ดูที่ป้าย ด้านหน้า เสร็จแล้วนะคะสำหรับ กางเกงเอวยางยืดนะ ตัวใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าครูจะทำตัวใหญ่ แบบนี้นะคะทำง่ายๆเลย เสร็จแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการสร้างแบบตัดเย็บกางเกงเอวยางยืดขาสั้น ทำง่ายๆนะคะ นักเรียนสามารถทำตามครู step by step ได้เลยนะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ